หนึ่งชมนี่เป็นรางวัล creator ผู้ชมครับก็ เป็นรางวัลของเดือนนี้ที่พี่ได้ผู้ชมบัตรสร้างห้อง20ใบแล้วก็เพชร และสามารถรับได้เลยนี่ได้แล้วผู้ชม
ขั้นเทพเว็บเติมเกมออนไลน์ที่ถูกที่สุดใน 3 โลก บริการครบจบทุกเกม ราคากันเองแน่นอน แถมยังมีบริการบัตรเติมเกม ไอเทมโค้ดเกม และก็ไอดีเกมต่างๆ อย่าลืมนะครับ คิดเติมเกมคิดถึงขั้นเทพ
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปานนท์จากช่อง pjtpe กันอีกแล้วเย้ผู้ชมครับ Booyah ผู้ชมครับผมปานนท์คนดังนะครับผู้ชม โอเคผู้ชมก็วันนี้มีกิจกรรมสายฟรีมาผู้ชมครับแล้วก็มีเรื่องจะมาแจ้งนะผู้ชมเกี่ยวกับกิจกรรมนะผู้ชมก็เป็นกิจกรรมสายฟรีแหละโอเคผู้ชมครับจริงๆกิจกรรมมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วแต่พี่ไม่มีเวลาผู้ชมเนื่องจากพี่ไปทำงานนะพี่ก็เลยบอกว่ามาทำกิจกรรมตอนเย็นนะผู้ชม ไปดูกิจกรรมกันเลย โอเคผู้ชมครับนี่ ผู้ชมก็คือกิจกรรมเตรียม login แล้วรับไอเทมไปเลยก็คือได้ตั๋วผู้ชม diamond 3ใบและตั๋วปืน2ใบผู้ชมครับวันที่8มิถุนายนผู้ชมครับก็ กิจกรรมเริ่มแต่วันที่4มิถุนายนคือวันนี้ผู้ชมครับเราจองไว้ก่อนกดจองไว้ผู้ชมครับแล้วก็ จะได้รับเมื่อวันที่8ผู้ชมครับเมื่อวันที่8เราคือวันที่8มิถุนายนเราก็เอ้ย26มิถุนายน มันเขียนว่า26มิถุนายนตรงนั้นผู้ชมแต่มันเขียนตรงนี้ว่า8ไม่แน่ใจว่า8หรือ26ผู้ชมแต่ถ้าได้วันไหนผมจะมาบอกผู้ชมครับก็เป็นกิจกรรมดีๆผู้ชมครับที่เราแบบ ควรจะมาจอง ไก่ก็ขยันมาขันวันนี้ผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยผู้ชมก็เป็นกิจกรรมดีที่เราควรจะเอาไว้ผู้ชมเพราะว่า GM เขาอุตส่าห์แจกทีครับบางทีเกมนี้ก็ไม่ใช่ว่าสายฟรีจะอยู่ไม่ได้ผู้ชมจริงๆสายฟรีอยู่ได้จะบอกว่าเอ้ยส่วนกิจกรรมนี้หลายคนถามว่าเอ้ยพี่ครับพี่ครับทำไงถึงจะได้ครับพี่ชุดเนี้ย คือเหมือนมันจะต้องซื้อ pre-order ผู้ชมคือสำหรับคนที่ชื่อ pre-order นะ คือโบนัสรับเดือนใหม่ผู้ชมเพียงจัดสิทธิ์ขั้นสูง แพ็กสุดคุ้ม รับไปเลยแฟชั่นพิเศษได้เลยผู้ชมครับก็ น่าต้อง pre-order ป่ะ ไม่แน่ใจผู้ชมว่า pre-order เปล่าถ้าเกิดไม่ให้ pre-order เดี๋ยวพี่ลองซื้อดูถ้าเกิดพี่ได้ pre-order ถ้าพี่จะซื้อแบบไม่ pre-order ผู้ชมถ้าพี่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงแบบไม่ pre-order พี่ได้ น้องก็ได้ครับโอเคนะก็เดี๋ยวขอรับรางวัลนิดนึงผู้ชมนี่เป็นรางวัล creator ผู้ชมครับก็ เป็นรางวัลของเดือนนี้ที่พี่ได้ผู้ชมบัตรสร้างห้อง20ใบแล้วก็เพชร1,000เม็ดนะผู้ชมครับถ้าเกิดใครที่ไม่ได้เป็น creator แล้วไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่เป็นไรผู้ชมครับติดตามช่อง pjtpe ไว้นะผู้ชมครับพรุ่งนี้วันเสาร์พี่แจกบัตร Garena 5ใบเหมือนเดิมผู้ชมครับใครอยากได้บัตร Garena ฟรีอย่าลืมติดตามช่องพี่ไว้นะครับก็ จะแคปหน้าจอแคปหน้าจอนิดนึงโอเคครับคุณผู้ชมขอแคปหน้าจอหน่อยโอเคคุณผู้ชมครับก็นั่นแหละถ้าเกิดใครอยากได้บัตรฟรีอยากได้เพชรฟรีคุณผู้ชมพรุ่งนี้ติดตามช่องพี่ไว้นะพรุ่งนี้พี่มีแจกบัตร Garena คุณผู้ชมครับคลิปที่เขียนว่ากิจกรรมแจกบัตร Garena นะคุณผู้ชมส่วนเพชรที่ได้ครั้งนี้ก็ขอซื้อสิทธิ์ขั้นสูงแล้วกันเขาบอกว่าสำหรับคนที่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงแบบแพ็คสุดคุ้มคุณผู้ชมครับก็ มันก็เขียนแพ็คหมดคุณผู้ชมครับแพ็คสุดคุ้มคือไหนพันเพชรหรอ หรือว่าต้องซื้อพันเพชรแต่ซื้อพันเพชรตอนนี้มันจะได้แค่5ขั้นนะคุณผู้ชม รับของรางวัลสุดพิเศษที่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูง มันไม่ได้เขียนแพ็คสุดคุ้มมันถ้าแพ็คสุดคุ้มมันจะเป็นแบบว่าตอน เริ่มแรกคุณผู้ชมผมก็ซื้อ450แล้วคุณผู้ชมครับนี่ เรียบร้อย โอเคซื้อแล้วคุณผู้ชม ซีซั่นที่37แล้วนี่อ่ะโอ้ย ฉลองครบสิทธิ์ขั้นสูง15ซีซั่นโอ้15ซีซั่นเนี่ย ก็สามารถรับของได้คุณผู้ชมก็นี่ครับคุณผู้ชม skin รถเหรอ ว่า skin นั้นสวยกว่า รับของรางวัลไปคุณผู้ชมนี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งใครที่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงเดือนนี้แล้วคุณผู้ชมให้กดไปที่ลูกโลกคุณผู้ชม มีคนบอกผมรีวิวกิจกรรมตรงลูกโลกหน่อยว่าพี่ครับกิจกรรมตรงลูกโลกเป็นยังไงบ้างไก่ก็ขยันมาขันนอพระเจ้า ก็นี่คุณผู้ชมเมื่อซื้อสิทธิ์ขั้นสูงครบ6ครั้งรับของพิเศษเป็นผู้ชมนี่ยืนยันไปแล้วโอเค ได้ไปแล้วไม่มีอะไรใช่ ถ้าอยากรู้มันคืออะไรใช่ไหมผู้ชมครับผมรู้ทุกผู้ชมอยากรู้ ผมก็อยากรู้ผู้ชมครับแล้วก็ นี่ผู้ชมเป็นกล่องผู้ชมครับมีโปรไฟล์แล้วก็มีนี่คือลุ้นมาหรือว่าได้หมด เปิดได้หมดผู้ชมเยี่ยม เอ้ยโปรไฟล์สินขั้นสูงเนี่ยใส่หมดเลยกันทั้งนั้นนี่ผู้ชม โอ้มันหล่อเท่ผู้ชม เหล่ท่อเหลือเกินผู้ชมครับโอ้โห ตรา ผมสนใจตรามากกว่าเฮ้ย ได้แล้วผู้ชมครับเอ้ยแล้วก็ เฮ้ยรับได้ผู้ชมแค่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงก็ได้แล้ว จริง เฮ้ย แคปหน้าจอนี้ไปทำดูผู้ชมเพราะว่า มีคนอยากรู้ผู้ชมมีคนอยากได้ชุดเขียวนั้นแล้วไม่ได้ผู้ชมได้ไม่ทันอยากรู้ว่าทำไงถึงได้คือซื้อสิทธิ์ขั้นสูงในเดือนนี้ก่อนวันที่7มิถุนายนผู้ชม วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย วันนี้วันที่4ผู้ชมรีบซื้อสิทธิ์ขั้นสูงซื้อแบบธรรมดาก็ได้450เพชรแต่ต้องซื้อในเกมเท่านั้นนะผู้ชมครับก็คือใช้เพชรซื้อในเกมและสามารถรับได้เลยนี่ ได้แล้วผู้ชมแต่ผมไม่เปิดนะ ถามว่าทำไมพี่ไม่เปิดครับพี่มีแล้วผู้ชมใครที่พลาดไปผู้ชมสามารถรับได้เฮ้ย ตอนแรกพี่นึกว่ามันต้องซื้อ pre-order อย่างเดียวคือแบบถ้าเราไม่ pre-order เราก็ได้ผู้ชมซื้อสิทธิ์ขั้นสูงแถมด้วยผู้ชมครับสิทธิพิเศษสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงซีรีส์ที่15นี้ผู้ชม ใครไม่ทันชุดนี้และอยากได้ชุดนี้ผู้ชมก็คือผ้าปิดปากสวยบอกเลยผ้าปิดปากสวยสวยมาก นะครับผู้ชมก็สามารถจัดกันได้ผู้ชมเพียงแค่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงก็รับไปแล้วผู้ชมโหเกิน เจียมขยันเอาของมาขายไม่มีตังค์ซื้อแล้วผู้ชม โอเคผู้ชมครับก็รับไปแล้วผู้ชมเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหนี่ก็รางวัลของสิทธิ์ขั้นสูงผู้ชมคือสรุปว่า pre-order ผู้ชมครับก็คือไม่ต้อง pre-order ก็ได้ผู้ชมแค่ซื้อสิทธิ์ขั้นสูงก็สามารถรับได้แล้วสำหรับชุดสีเขียวถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมซื้อผู้ชมแล้วก็ ฝากนิดนึงผู้ชมครับเมื่อกี้ที่พี่บอกว่าเอ้ยติดตามช่อง pjtpe เพราะว่าคือพี่พูดกับคนที่อยู่ใน TikTok ด้วยผู้ชมบางทีพี่ก็ตัดคลิปไปลง TikTok ผู้ชมฝากหน่อยนะครับผู้ชมฝาก TikTok พี่นิดนึงผู้ชมถ้าใครเล่น TikTok ผู้ชมเข้าไปใน TikTok แล้วก็พิมพ์คำว่า pj.tpe เฉยๆก็ได้ผู้ชมครับพิมพ์ตามนี้ตามชื่อช่องพี่เลยก็จะเจอผู้ชมครับเป็นคลิปของ PJTV ก็คือพี่เองนะผู้ชมครับท่านผู้ชมต้องรู้ว่าเป็นพี่อ่ะเพราะว่าหน้าปกหรือว่าโลโก้มันก็เป็นของพี่เลยผู้ชมครับแค่ว่า ชื่อช่องมันเขียนว่า YT PJTV มีรูปกระต่ายด้วยเซฟกระต่ายผู้ชมครับแล้วก็ ถ้าเกิดเข้าไปก็อย่าตกใจคุณผู้ชมถ้าเกิดเห็นแบบว่าเอ้ย ใครวะหน้าตาหล่อเหลาเหมือนมาริโอเมาเลอร์คุณผู้ชมก็ไม่ต้องตกใจนะพี่เองคุณผู้ชมลืมกดฟิลเตอร์นะครับคือเมื่อวานพี่ไปทำคลิป stun นะคุณผู้ชมครับคลิปคนอื่นคุณผู้ชมพอดีว่าพี่อ่านแล้วคือฟังแล้วตอนแรกพี่แบบของขึ้นคุณผู้ชมพี่ก็เลยว่า stun เลยคุณผู้ชมเพราะว่าพี่แบบ คือของขึ้นจริงๆอะฟังจากคำพูดของเขาแล้วคือแบบมันไม่ใช่คุณผู้ชมคือ เด็กติดเกมไม่ได้หมายความว่าต้องไม่มีอนาคตคุณผู้ชมเด็กติดเกมมีอนาคตก็เยอะแยะทั้งไปเนอะมาพูดอย่างนั้นได้ไงพี่รับไม่ได้คุณผู้ชมแล้วคืนนี้พี่ stream นะครับที่ ช่องที่เพจ pjtpe เหมือนเดิมนะจ๊ะก็อย่าลืมไปติดตาม stream พี่ด้วยรับของกัน อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมพรุ่งนี้แจกบัตรไกหน้านะครับ อย่าลืมเข้ามารับกันด้วย
ไม่หรออะ เอา
ผมมาแล้วพี่ว่าแต่ใครมันตั้งไอวอลปิดผมทำไมพี่
ก็เพื่อนกลัวโดนพี่โดนยิงไงพี่ไปไหนเมื่อกี้นี่
ผมหลุดพี่
ยังไง ผมยังอยู่นี่นะพี่ งานแตกไปแล้วนะพี่
เรียบร้อยพี่ ศัตรูอยู่ไหนอะ
ไม่รู้เหมือนกันพี่ผมอยู่นี่
ผมเจออยู่หน้าอยู่หลังบ้านฟาง
พี่ผมอยู่นี่นะพี่เห็นผมไหม พี่กับกิวเอาเลยนะพี่ ผมอยู่ของนอกหมอกพี่
ที่เหลืออยู่ไหนเอ่ยฮัลโหล คิดคู่มาแล้วจ้า อันแน่อย่าแอบต้นไม้อะมันไม่เนียน มาแต่เฮ้ยเพื่อนเราอยู่ไหนวะชุบได้นี่หว่าชุบเพื่อนก่อนลืม
ที่ดีดไม่รู้อยู่ไหนวะที่ดีดอะพี่
ไม่รู้เว้ยผมชุบเพื่อนได้ผมลืมไป
ผมลืมไปว่าผมมีรถ
ขอยามาเอานี่กิว ศพนี้มียา
ชุบได้ยังพี่
ชุบแล้วพี่ อ้าวกิวตายพี่
กิวโดนอะไรอะ
ไม่รู้
กิวไม่ได้หายใจเหรอเนี่ย
ชุบได้พี่ชุบได้ ได้ก็บาแล้ว
ผมจะกลับไปชุบกิว แต่มีตัวหน้า
อยู่ตรงไหนล่ะ คนอยู่ตรงไหนล่ะคนอะ
คนอยู่ข้างหน้าผมพี่ ว่าแม่งสองนี่ว่ะพี่
มุมไหนวะพี่ โอ้
แตกหมดพี่ พี่ stream อยู่เพจ pj.tpe นะครับอย่าลืมไปเล่นด้วยกันนะครับ
พี่ดันไปฝั่งนั้น